ก็กราบ ตอนนี้ก็ ถึงเวลาแล้ว ในการที่พวกเราท่านทั้งหลาย จะเคลื่อน สรีระสังขารของหลวงปู่หาสุภโร ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ ครูบาอาจารย์ที่อยู่ด้านล่าง ห่มผ้าเรียบร้อยแล้วก็ผ้าสังฆติ ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับขึ้นมาบนศาลาตอนนี้เลยครับผมทุกองค์เลยครับที่พร้อมที่จะขอขมาหลวงปู่หาสุภโรครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับผม เพราะเวลาเราหมดแล้ว เวลาหมดแล้วขอกราบอาราธนานิมนต์ครับผม พอขึ้นมาบนศาลานี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
หลวงพ่อแผนเอากลาง
ขึ้นมาเลี้ยวซ้ายครับขึ้นมาขึ้นมาข้างบน
พ่อแผน
นิมนต์ทุกท่านครับนิมนต์ทุกท่านครับที่จะร่วม
พ่อนมัสการนะครับ
ถ้าองค์ใดไม่ขึ้นมาก็ รออยู่ด้านล่างก็ได้ครับผมที่โต๊ะหลุยเลยครับผม ถ้าองค์ใดที่ไม่ขึ้นมาก็นั่งรออยู่ที่โต๊ะหลุยก็ได้ครับผม ถ้าองค์ใดพร้อมที่จะขึ้นมาขอขมาก็
น้องพ่อหาฉันไม่เจอแล้วเหรอ
ขอกราบอาราธนานิมนต์เร็วหน่อยครับผม
น้องพ่อหาฉันไม่เจอหรือเปล่า
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเร็วๆหน่อย
ท่านอาจารย์บอกว่าให้ไปเอาเอง ท่านอาจารย์บอกฉันให้น้องก็ไปเอาเอง หมายถึงเธอ เออไม่เป็นไรหรอกนะ
ส่วนผู้ที่แต่งชุดปกติขาวตลอดถึงคณะศิษยานุศิษย์ก็ตั้งแถวรอวันนี้ด้านบนพระศาลาบำเพ็ญกุศล ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ ก็จะได้ประกอบพิธีในการขอขมาลาโทษพระเดชพระคุณ หลังจากนั้น ก็จะได้ จัดรูปแบบในการเวียนรอบเมรุตามลำดับ บรรยากาศนิมนต์ครับผม วันนี้ได้เวลาสมควรที่จะประกอบพิธีขอขมาลาโทษ ได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระองค์วชิรดิลกพร้อมด้วยพระมหาเถระได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ขอขมาส่วนที่อยู่ด้านล่างอยู่ในความสงบนิมนต์พระพระเรานั่งด้านหน้าเขตของพระเดชพระคุณ และนาทีขอไม่ลอยอีกหนึ่งตัว
ฉันขยับอีกนิดนึงจะบังไหมฉันเปิดมุมไว้ให้ช่างภาพเข้าตรงช่องนี้ ไม่ใช่ใครเข้า
ไหน เห็นหน้าปะ
เห็นดิ หนึ่งมุมที่ฉันจะไม่เข้า
ไม่จับได้
ใช่หนึ่งมุมที่ฉันจะไม่เข้า
ต้นคออยู่ข้างหลัง
ไม่อยู่สองสามตามเดี๋ยววิ่งอยู่แล้ว
สวยว่ะ
นิมนต์พระสงฆ์กราบและญาติโยมกราบพร้อมกัน กราบ
เฮ้ยจับหลังอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกราบตอนที่ลงยาวอยู่แล้ว
ถ่ายหลังยัง
เราต้องเดินมาดูนะเพราะเดี๋ยวสักแป๊บมันจะมีการวิ่งแล้ว
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มหาเทเร
ปมาเท นะ ดาวารัตเยนะกตัง ตามังอปราทังนะมะตุโน ปันเต มหา เท เรปมาเท
พี่เองเข้าขยับเข้ามานิดนึงได้ไหม
นะ นาวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังกมตุโนปันเต มหาเทเรปมาเทนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนปันเต
ขอโอกาส พระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพมงคล วชิรมุนี ในนามคณะสงฆ์ ศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตทั้งฝ่ายเครือข่าย ศรัทธาสาธุชนทั่วไป หากได้ กระทำกรรมใดด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ทั้งก่อนหน้าและรับหลังทั้งที่จำได้และจำไม่ได้
ดูพี่
ก็ขอให้กรรมทั้งหมดจงเป็นอโหสิกรรม
ไม่เห็นหน้าของปู่
อย่าได้มีเวรมีภัยแก่บรรดา
พี่โทษนะ
สาธุศิษย์สาธุชนทั้งหลาย โอกาสวันนี้
จะได้ เชิญ ศพหลวงปู่ สรีระสังขาร ได้ไป ตั้งเป็นกุศล เพื่อพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร การดำเนินการต่อไป ขอให้บรรดาสาธุทั้งหลาย ได้รับอภัยโทษอภัยกรรม อย่าได้มีเวรมีสิ่งที่เป็นเสียใจทั้งหลาย ก็ขอได้ถวาย บำเพ็ญกุศลทุกส่วนทุกประการ เพื่ออุทิศเป็นการบูชาพระคุณหลวงปู่สืบต่อไป
นิมนต์ครับพระไปตั้งแถวริ้วขบวนรอในส่วนด้านล่างส่วนพระเดชพระคุณนั่งเก้าอี้รับรองก่อนนิมนต์ครับ ผู้รูปที่จะเข้าริ้วขบวน นิมนต์แล้วก็ศรัทธาพี่น้องเราที่จะเข้าร่วมขบวนก็เจริญพร ตั้งแถวต่อ ที่ด้านล่างได้เลย เจริญพรพี่น้องของพิธีการด้านบนตลอดถึงข้าราชการที่แต่งชุดปกติขาว ที่จะถือเครื่อง
ตั้งริ้วตั้งแต่ปลายโดมลงไปด้านล่างได้เลย
อัฐบริขารจำนวนเจ็ดท่านที่ประกาศรายนามไปแล้วขึ้นไปส่วนด้านบน ซึ่งในการ เชิญเครื่องบริขารเจ้าหน้าที่น้องๆของพิธีการจะถือไปให้สำหรับผู้ที่ถือเครื่องบริขารจำนวนเจ็ดท่านให้ยืนรอตรงนั้นจัดริ้วขบวน
วันวัน วันนี้วันที่สิบห้า
เมื่อได้สัญญาณสมควรก็จะทำการเคลื่อนตามลำดับ วันนี้ขอนิมนต์จัดริ้วขบวนครับหันหน้ามาทางจิตอาการของหลวงปู่
ด้านล่าง
ยังไง
ด้านล่างริ้วขบวนแถวโดมเลย
นี่วนวนป่ะวนป่ะ
เธอเธอเก็บด้านบนก่อนไป
วนสามรอบใช่ไหม
ใช่วนสามรอบ
ขึ้นทางหน้าใช่ไหม
ใช่
นิมนต์ถอยมาที่อีกครับจุด จุดต้นจะอยู่ตรง ข้าราชการชุดปกติขาวให้ชิดโยงเข้าไปเลยครับผมสามแถวด้วยกันนิมนต์ครับ
ขอ โอกาส ขอเชิญเจ้าหน้าที่ ขึ้นมาด้านบนได้แล้ว เจ้าหน้าที่ที่จะ เคลื่อนย้ายสรีระสังขารขององค์หลวงปู่ขอเชิญเจ้าหน้าที่ทุกท่าน
เดี๋ยวจัดแตนบายแล้วครับผมหลวงตาแป๊บนึงครับ เรียน ส่วนคุณโยมที่นั่งอยู่เก้าอี้ ลุกขึ้นมาตั้งแถวเพื่อเป็น เกียรติแก่องค์หลวงปู่เราจะได้น้อมส่งหลวงปู่ทั้งหมดยกเว้นคนที่ไม่มีแรง ไม่ต้องนั่ง ให้นั่งเก้าอี้ได้ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ให้นั่งรอแต่ถ้าผู้ที่พอมีกำลังเจริญพรลุกจากเก้าอี้ไปตั้งแถว นิมนต์ครับผมอย่าเพิ่งยืนคุยกันครับพระตั้งแถวให้กับผมก่อนครับผม นิมนต์ครับ ซึ่ง ซึ่งในการเคลื่อนริ้วขบวน จะงดการใช้เสียงทุกอย่างอยู่ในความสงบ ถ้าเบียดเกินไปนิมนต์ขยับก็ได้ครับอาจารย์โบครับผม ถ้าถ้าชิดเกินไปขยับขึ้นมาก็ได้ ครับผมตรงท่านอาจารย์ช้างพอดีครับ ซึ่งในการจัดริ้วขบวนหนึ่ง ก็จะเป็นพระมหาเถระสมณศักดิ์พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรดิลกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าพระเดชพระคุณพระเทพสารเมธี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าพระเดชพระคุณพระยานรักจิตและก็โอหลวงตาณรงค์ศรีรูปจะเดินนำหน้าริ้วขบวน หลังจากนั้น ก็จะเป็นหีบของชุดพระราชทานเป็นลำดับที่สอง ลำดับที่สามก็จะเป็นเครื่องทองน้อย ลำดับที่สี่ก็จะเป็นสัญญาปัตรตาตั้ง ลำดับที่ห้าก็จะเป็นพัดยศ ลำดับที่หกก็จะเป็นผ้าไตรพระราชทาน ลำดับที่เจ็ดก็จะเป็นอัฐบริขาร ถัดนั้นไปก็จะเป็นพระสงฆ์ ทั้งหมด แล้วก็สามเณรแม่ชีอยู่ด้านหน้าของข้าราชการชุดปกติขาว เครื่องทองน้อย สัญญาปัตรพัดยศ ผ้าไตรพระราชทาน ติดนิก ไม่ลอยอีกชุดหนึ่งไว้ ตอนนี้การจัดเลี้ยวขบวนในโซนด้านล่างก็ถือว่าเสร็จสิ้นโดยมีท่านสนั่นพงษ์อักษรผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมประกอบพิธีในการนำเวียนเมรุ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะนำหีบทองที่พระราชทาน เข้าในริ้วขบวน เมื่อเจ้าหน้าที่นำเข้าเสร็จสิ้นข้าว จะได้กราบอาราธนาพระเถระทรงสมณศักดิ์ที่ได้กราบถวาย รายนามไปเมื่อสักครู่เข้าริ้วขบวน หลังจากนั้นก็จะนำ นำสิริหีบทองที่พระราชทานนำเวียนรอบเมรุตามหมาย เรียนถวายว่า พระมหาเถระจะไม่ได้เดินขึ้นบนเมรุเมื่อถึงเมื่อถึงด้าน ชายจิตกาธานหรือเมรุนั้น จะได้แยกออก เข้านั่งเก้าอี้รับรองส่วนข้าราชการทุกชุดปกติขาวก็จะได้เดิน ตามและก็เข้าที่นั่งจะมีแค่แค่เจ็ดท่านเท่านั้นที่ถือเครื่องอัฐบริขาร จะได้เดินตาม บัดนี้นิมนต์พระเดชพระคุณพร้อมด้วยพระเถระ ที่ถวายรายนามเข้าในริ้วขบวนครับผมกราบอาราธนา และทุกท่านอยู่ในความสงบ ที่ยืนอยู่ข้างองค์พระเดชพระคุณ ต่อแถวด้านหลังท่านได้ไหมครับ รูปแบบขบวน จะไม่งาม ก้าวขอแค่สี่รูปที่แรกนิมนต์ ข้าราชการชุดปกติขาวตลอดถึงท่านพุทธศาสนิกชน ไหว้ในระดับที่หนึ่งแล้วก็แยกเข้าที่นั่งได้ นิมนต์พระสงฆ์เข้าที่นั่งเก้าอี้รับรองครับ ส่วนศรัทธาสาธุชนเจริญพรนั่งที่เก้าอี้รับรองตามลำดับ
ไม่ได้เหมือนกันได้ไหม ไม่ได้เลย
รีบมาเลยตอนหลังเนี่ย
ไม่ได้เลย ตอนแรกอยู่ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ไม่ไม่ออกมันคนละคนละ
บอกว่าสาม
ไม่ใช่ เราเข้าใจคนละอย่างกัน ไม่ได้ไม่ได้เลยเลย
มัวแต่ตรงนี้ตรงนั้นขึ้นไม่รู้เลยบอกว่าที่รักสาม
ไม่น่ารีบไม่น่ารีบขับมาเลยจอดนอนก็ดี
สำหรับการประกอบพิธี ในการเคลื่อนสรีระสังขาร
พอจะขยับเฮ้ยนี่ขยับไหม
ของพระเดชพระคุณพระเทพมงคล